ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องทอแสงมิวสิกสุรินทร์อยู่นะครับ หรือท่านที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชม ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ จอ ยี่สิบเก้า เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆนะครับ เป็นระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับรอบทิศทางครับ เจ้านี้ เจ้าของต้นตำรับสูตร ไอ เอส ไอแผ่นดินไหวนะครับตู้ซับเบส ผมพาเดินไปดูนะครับ ยอดครับ จอ ยี่สิบเก้า เมตร จอใหญ่นะครับ ดูครับ หนังฉายพรุ่งนี้นะครับวันนี้เฮียเขาเทสระบบก่อนนะครับ ดูครับ สอง สี่ สี่ สอง แปด สาม สอง สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ ข้างละยี่สิบใบนะครับเบส อืม เดี๋ยวช่วง test เสียง test ไฟเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ สุดยอดครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ เดี๋ยวช่วงเฮีย test เสียงเราจะถ่ายให้ดูนะครับ พามาดูจอกันครับ รอบรอบทิศทางนะครับเจ้านี้ นี่ สุดยอด จอใหญ่ครับจอใหญ่ เดี๋ยวช่วงเฮียเทสเสียงผมจะถ่ายให้ดูนะครับ แสงสีเต็มระบบครับเจ้านี้ครับสุดยอด เดี๋ยวช่วงลองเสียงผมจะเทสให้ดูนะครับถ่ายให้ดูนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ จอใหญ่ไฟสวยครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับเดี๋ยวเฮียก็จะเทสเสียงให้ฟังแล้วครับ รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง สุดยอดครับเจ้านี้ทั้งเสียงทั้งเสียงนะครับสุดยอด จอใหญ่มากครับโค้งเรดาร์ด้วย แผ่นดินไหว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ข้างละยี่สิบใบ สี่สิบดอก สุดยอด ยอดครับสุดยอด ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ เดี๋ยวรออีกอึดใจหนึ่งครับเดี๋ยวเฮียก็จะเริ่ม test เสียง test ระบบ ผมจะถ่ายให้ดูครับ หนังฉายพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้ test ระบบครับ พรุ่งนี้จะ test ไม่ได้ครับเพราะพรุ่งนี้พิธีการครับ หนังจะได้ฉายเลยครับ สุดยอด จอใหญ่นะครับจอใหญ่ นี่ แล้วคอยรับชมตอน test เสียงเต็มระบบนะครับลองไฟลองเสียงนะครับ จอใหญ่ไฟสวยครับเจ้านี้ครับ เสียงดีครับ รอติดตามชมได้เลยครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ แสงสีเสียงยกให้เป็นที่หนึ่งครับ สุดยอด อ่ารอดูคลิปต่อไปนะครับ ช่วง test เสียงนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเฮียก็คงจะ ลองระบบให้ฟังแล้วนะครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ จอโคตรใหญ่ไฟโคตรสวยนี่เลยครับสโลแกนแกนะครับ รอชมตอนช่วง test เสียงนะครับเดี๋ยวผมถ่ายลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้ไฟมาแล้วครับไฟมาแล้ว สวยครับสวย จอใหญ่ไฟสวยครับ ตอนนี้ไฟเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวช่วง test เสียงแล้วรอดูอีกคลิปหนึ่งครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ ยอด เริ่มเริ่มเริ่ม test ไฟมาแล้วครับ อีกสักพักมีคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวเฮียลองเต็มระบบเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกคลิปครับ สุดยอด ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับสุรินทร์ครับ ไอ เอส ภาพยนตร์ครับ ทั้งแสงและเสียงสุดยอด อ่าเดี๋ยวคอยรับชมอีกสักอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกสักคลิปนะครับ เดี๋ยวรอเฮีย test เสียง test ระบบก่อน เดี๋ยวรอดูอีกคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาดูนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe ช่องทอแสงมิวสิคสุรินทร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับรอดูคลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครับ ครับขอบคุณครับ